หลายๆ คนคงมีคำถามนะครับว่าเลือดจระเข้สามารถเป็นอาหารเสริมได้จริงๆหรอ มีประโยชน์อย่างไรบ้างกับร่างกาย สามารถทำให้ร่างกายสุขภาพเราดีขึ้นได้จริงๆหรอ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักและก็ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเลือดจระเข้ไปพร้อมๆกันนะครับ จะสังเกตว่าจระเข้เป็นสัตว์ที่มีความแข็งแรงสูง ไม่ว่าเขาจะบาดเจ็บ เขาจะอยู่ในสภาพสิ่งแวดล้อมที่มีความเป็นพิษสูงต่ำยังไง ผ่านมากี่ยุคกี่สมัย เขาก็ยังคงเป็นสัตว์ที่เป็นความน่าเกรงขามมีความแข็งแรงสูงมากอยู่ตลอดเวลา เราและจระเข้มีระบบหลอดเลือดที่หัวใจแบ่งออกเป็น 4 ห้อง ซึ่งวิวัฒนาการตรงนี้คล้ายคลึงกันมากที่สุด ดังนั้นความพิเศษในเลือดของจระเข้จึงสามารถมีความเชื่อมโยงกับเลือดของมนุษย์ได้ค่อนข้างเยอะ เราจึงนำความพิเศษตรงนี้ครับมาใช้ในการดูแลรักษาสุขภาพของเรา และถ้าตอนนี้ทุกคนกำลังมองหาเลือดจระเข้เพื่อมาบำรุงสุขภาพร่างกายของตัวเองนะครับ RACHA CROCCO คือคำตอบครับ เพราะกระบวนการผลิตของ RACHA CROCCO ได้มาตรฐานทุกขั้นตอน และยังได้รับการรับรองจากหน่วยงานราชการอีกด้วยนะครับ เลือดจระเข้ RACHA CROCCO นะครับไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่มีอาการเจ็บป่วยเพียงอย่างเดียวนะครับ เพียงเราต้องการอยากให้คนที่เรารัก มีร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพที่แข็งแรง ภูมิต้านทานที่แข็งแรง อย่าลืมครับ ส่งต่อ RACHA CROCCO สารสกัดจากเลือดจระเข้ 100% เพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานให้คนที่เรารักครับ